ต่อไปนะคะจะเป็นการพิมพ์รายงานวิเคราะห์การขาย วิเคราะห์ซื้อและการ์ดเจ้าหนี้และการ์ดลูกหนี้ค่ะ เราจะมากันที่ระบบขายนะคะ แล้วก็มาที่รายงานวิเคราะห์ มาที่รายการรายงานยอดขาย รวมสินค้าและบริการนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เราจะเลือกวันที่นะคะ Export เป็น พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็รายสินค้าก็เลือกตั้งแต่รายการแรกถึงรายการสุดท้ายนะคะ แล้วก็กดคำร้องขอตรงสัญลักษณ์นี้นะคะ ร้องขอรายงานสำเร็จนะคะ ได้รับรายงานยอดขายรายสินค้าและบริการและกดตกลง ก็จะมีรายการเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราสามารถดาวน์โหลด หรือเซฟเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ กลับมาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็กดกลับค่ะ ไปที่รายงานการ์ดลูกหนี้นะคะ เราก็จะเลือกเดือนนะคะ แล้วก็ลูกค้า แล้วก็ Export เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็กดร้องขอค่ะได้รับรายงานการ์ดลูกหนี้แล้วนะคะ เราก็จะดูว่ามีรายการอะไรบ้างนะคะ สามารถเซฟลงเครื่องหรือปริ้นเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ แล้วก็จะออกจากหน้าจอนี้นะคะ ไปที่ระบบซื้อค่ะ แล้วก็มาที่การวิเคราะห์นะคะ มาที่รายงานยอดรายสินค้านะคะ เราจะเลือกวันที่นะคะ เลือกรายการสินค้า และ Export เป็น พี ดี เอฟ นะคะ กดร้องขอค่ะ ได้รับรายงานยอดซื้อรายสินค้าแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปดู ก็จะมีรายการที่เราซื้อสินค้าไว้นะคะ เราสามารถปริ้นเป็น พี ดี เอฟ หรือเซฟลงเครื่องได้เหมือนเดิมนะคะ กลับมาหน้านี้แล้วก็เราจะออกจากหน้านี้นะคะ ไปที่รายงานการ์ดเจ้าหนี้ค่ะ เราจะเลือกเดือน เลือกผู้จำหน่าย แล้วก็ Export เป็น พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็กดร้องขอค่ะได้รับรายงานการ์ดเจ้าหนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายงานการ์ดเจ้าหนี้ของเรานะคะ แล้วก็กดพิมพ์หรือเซฟลงเครื่องได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การพิมพ์รายงานวิเคราะห์การขาย วิเคราะห์ซื้อ การ์ดเจ้าหนี้ และการ์ดลูกหนี้ค่ะ